Morning ชาวหุ่นหมีของผมทุกท่าน วันนี้ผมจะมารีวิวงาน Spy X Family Pop Up Store Thailand เนื่องจากว่าตัวผมได้มีโอกาสไปพบเจอกับงานนี้ ผมเลยได้เข้าไปถ่ายภาพ และบรรยากาศทั้งหมด 2 รอบ ซึ่งนั่นเป็นคนละวันกันนะฮะ และแน่นอนครับ ผมไม่รู้เลยว่ามีงานนี้ด้วย จนเดินไปเจอป้ายที่แปะไว้อยู่ตรงชั้น 2 และผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาจัดอยู่ตรงชั้น 4 ซึ่งวันนั้นผมไปเจอแบบกระทันหันสุดๆ ก็เลยเก็บแค่ภาพมาแทน แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆให้ฟัง และแน่นอนผมได้ถ่ายคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เริ่มแรกเลยเมื่อเรามาถึงที่ MBK แล้วให้ไปที่ลิฟต์แก้วตรงข้างร้านดองกี้ หลังจากที่เจอลิฟต์แก้วแล้ว ให้ขึ้นไปที่ชั้น 4 เดินออกลิฟต์ไปคุณก็จะเจอป้ายของงานทันที หลังจากที่ทุกท่านได้เดินเข้างานไปแล้ว ทุกท่านก็จะพบกับโทบาโคนะฮะ เป็นวอลเปเปอร์อยู่ด้านซ้ายมือ และภาพ art สวยๆ ที่ถูกนำมาจัดโชว์ของอีกมุมหนึ่งของข้างในงานนี้ งาน art ส่วนใหญ่ก็มาจากอนิเมะและผู้ผลิตนั่นเอง ทั้งนี้จะมีโซนขายของสินค้ากู๊ดต่างๆ ให้เลือกซื้อมากมาย และในงานก็จะมีเครื่องดื่มและไอศครีมขายอีกด้วย มีสายไหมด้วยนะ และของที่ผมไปจัดมาในงาน ซึ่งหนีไม่พ้นเรื่องเสี่ยงดวงจริงๆเลยผมเนี่ย ผมคิดว่าวันนั้นน่าจะเป็นดวงดีที่สุดของผมแล้วนะ เพราะผมสุ่มได้ figure น้องอาเนียมาอย่างไงล่ะ หลังจากสุ่มเสร็จผมก็ไปซื้อน้ำนี่แหละ อันนี้เผื่อทุกท่านสงสัยราคาสินค้าข้างในงานนะฮะ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ 150-200 มากสุดจะอยู่ที่ 3,000 up สำหรับท่านใดที่เห็นราคาแล้วโอ้โห ไม่ต้องห่วงนะฮะ ยิ่งซื้อยิ่งมีของแถมในงานให้ด้วย อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าแถมอะไรบ้าง เพราะ ต้องไปดูหน้างานเราเองนะฮะ หรือไม่ก็ติดต่อที่แคชเชียร์เลย อันนี้จำไม่ได้จริงๆ ขอโทษด้วย ท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ถือว่ามารีวิวให้รับชมกันพอสนุกก็พอนะฮะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากจะไปงานนี้ ไปกันได้เลยครับ ตอนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนปีนี้เท่านั้น จะรออะไรกันอีกล่ะครับ รีบไปสิครับ อาเนียรอให้พวกคุณไปเสียตังค์กันอยู่นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อันนี้เพิ่มเติมท้ายคลิปนะฮะสำหรับท่านใดที่มาถึงตรงนี้ ผมต้องขออภัยจริงๆสำหรับคลิปที่ลงช้าไปหน่อย เนื่องจากว่าหลายๆ อย่างที่ผมติดและต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้บวกกับอาการป่วยหลาย ๆ อย่างด้วยที่ผมเจอในตอนนี้นะฮะเลยทำให้คลิปออกมาช้ามากๆ แต่ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะแล้วไว้เจอกันดูแลสุขภาพกันด้วยล่ะจุ๊บ